สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สาม พฤศจิกายน หกสี่ นะมาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี SCB KBANK KCE BANPU SCC BBL PTT HANA DELTA แล้วก็ Advance นะครับ ซึ่ง จะ ต้องมาเริ่มต้นกันที่ SET ก่อนนะ SET ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะใน Time Frame หนึ่งชั่วโมงนะ แต่ว่า มีเด้งขึ้นมาละ มีเด้งขึ้นมาแล้วนะก็ ดีฮะเด้งได้ก็ดีนะ แต่ว่าอย่าให้หลุด ตอนนี้มันสร้างโลใหม่นะ สร้างโลใหม่เดี๋ยวเราเอาโลมาไว้ตรงนี้ หนึ่งพันหกร้อยแปด <laughs> ยังไม่ถึงหนึ่งพันหกร้อยนะ หนึ่งพันหกร้อยแปดนะ ก็ เอาลุ้นต่อนะ ขอให้เด้งจริงๆเถอะ ขอให้เด้งจริงๆเถอะ แล้วก็มาคอเคลียร์อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด นะ แนวรับเดิมนะครับ โอเค เราก็ดูหุ้นเป็นรายตัวไปนะ ซึ่งตัวนี้ โอ้โห แจ๋วเลยนะ SCB หลังจาก sideway มานาน นึกว่าจะ sideway แล้วขายออกไม่ใช่ sideway เก็บของซื้อใหม่นะครับ ก็ ตอนนี้ ยังไง นี่ไง ยืนเหนือแล้วนะ ยืนเหนือแล้วนะ ก็ นั่นหมายความว่าถ้าพรุ่งนี้ นะ ถ้าพรุ่งนี้นะวันที่สามเนี่ยยังยืนเหนือ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า ได้ก็มีโอกาสไปทดสอบที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ นะต้านถัดไปก็ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดห้า นะ ก็น่าสนใจนะ ตัวนี้สวยนะ สวยนะ อืม สำหรับตัว ถัดไป KBANK กลุ่มแบงค์มาหมดเลยนะเนี่ยสามเขียวนะ ก็มีแกลบอีกนะเนี่ยถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้า คือแนวต้านนะ คนที่มีของระวาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้า สำหรับตัว KBANK ถัดไป KCE อ่าทะลุหรือยัง ทะลุหรือยัง ทะลุตรงนี้หรือยัง เดี๋ยวขอดูก่อน เปลี่ยน อ่ะ ยัง ยังแฮะ ยังเนาะ ยังปิดต่ำกว่า แปดสิบเก้าจุดห้า อยู่นะ ก็ลุ้นนะ ลุ้นลุ้นลุ้น ขอให้เขาผ่านได้นะ ถ้าผ่านได้ก็ไปต่อที่ เก้าสิบแปด สำหรับตัว KCE คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ แปดสิบสี่ บาท BANPU อ่ะ BANPU ก็หลังจากลงมาทดสอบแนวรับที่ สิบ บาท เก้าสิบ ก็อ่ะ ขอชะลอตัวหน่อย มันมีแนวรับนะ แนวรับคือบริเวณตรงนี้นะ ตรงนี้แล้วก็โซนนี้เห็นไหม มีคน ติดอยู่แถวนี้นะเพราะฉะนั้นก็ แข็งพอสมควรนะแต่ว่าถ้าหลุดลงมาก็เก้าบาทเจ็ดสิบนะถามว่า ใช่จังหวะการซื้อหรือยังยังไม่ใช่นะยังไม่ใช่สำหรับตัว BANPU นะ ก็ อย่าให้หลุดเก้าบาท อย่าให้หลุดสิบบาทเก้าสิบแล้วกันนะสิบบาทเก้าสิบนี้เจอเก้าบาทเจ็ดสิบเลยนะ SCC หลุด หลุดแล้วหลุด อี เอ็ม เอ หลุดแนว รับด้วยนะครับก็ ปล่อยไปนะเราปล่อยผ่านไปนะมารอดูแถวแนวรับร้อย สามร้อยแปดสิบห้า สามร้อยหกสิบสี่มันรอดูแถวเนี้ยนะถ้าถ้ามีสองเขียวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ BBL อืม สำหรับตัว BBL นี่ก็กลุ่มแบงก์ก็มาทั้งทั้งกลุ่มนะ กลุ่มแบงก์ก็มาทั้งกลุ่มก็สองเขียวนะ BBL ก็สองเขียวถ้ายืนได้ ยืนได้ก็ไปต่อนะยืนได้ไปต่ออ่าเดี๋ยว ให้แนวต้านตัวนี้ไปก่อน ให้แนวต้านนี้ไปก่อน อืม ร้อยสามสิบนะตอนนี้คนที่มีของอ่ะ ยก stop loss มาวางไว้ตรงนี้ ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้านะร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้าคนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้านะ ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มแหละแก็บด้านบนเท่านี้ วาง stop loss เท่านี้นะถ้าจะเทรดนะครับ ตัวถัดไป PTT เออแนวโน้มขาลง นะหลุด อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้าเรียบร้อย แนวรับถัดไปคือสามสิบเจ็ดนะ ยังไม่ต้องรีบเข้าไปเทรดเขานะครับแต่น้ำมันนี่ก็คือเอาคือเอาเนาะ HANA อ่า HANA ก็ยืนเหนือไหม ยืนเหนือไหม เหนือแล้วนะครับเหนือแล้ว HANA สวยดี นะ HANA สวยดี ก็ แนวต้านถัดไป เก้าสิบสอง อืม เก้าสิบสองนะ ก็ใช้ได้นะตัวนี้คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดสองห้า ตัวถัดไป DELTA โอ้ DELTA นี่หลุดแล้วนะหลุดแล้วก็ อย่าเพิ่งเข้าไปเทรดเขานะอย่าเพิ่งเข้าไปเทรดเพราะว่ามันอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้านะ ถ้าอยู่ใต้นี่ แหม ยาวอ่ะเนาะ อย่าเพิ่งเข้าไปเทรดเขานะครับคนที่รอรับก็รอรับแถวแถวนี่แหละ ร้อย สามร้อย สามร้อยเจ็ดสิบอ่ะ ผมสามร้อยเจ็ดสิบ แถวนี้นะถ้าตัวนี้รับไม่อยู่ก็รอดูตรงสามร้อยเจ็ดสิบนะ ADVANC เอออันนี้น่าสนใจ น่าสนใจนะเพราะว่าอะไร คือย่อลงมาตรง อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้าแล้วเด้งขึ้นไปแบบนี้เนี่ยแสดงว่า มันต้องเป็น ถ้าอย่างขี้เหร่ก็คือเป็น sideway ใช่ไหม sideway มันก็ต้องเคลื่อนแบบนี้ไง นะกรณีที่หนึ่งนะกรณีที่สองคือ มาแล้วก็เด้งขึ้นไปทำ high ใหม่ไง ใช่ไหมนั่นก็ ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคนะก็ ใครอยากเทรดก็เทรดได้นะวาง stop loss ไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แนว ต้านแรก หนึ่งร้อย เก้าสิบสี่แล้วก็สองร้อยหนึ่งนะครับก็ครบถ้วนนะ สิบอันดับนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับคนที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better นะครับก็จะมีเปิดคลาสสอนนะวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า November นะที่กรุงเทพนะครับ โรงแรม Sky View นะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถสำรองที่นั่งได้ที่เบอร์แล้วก็ไลน์อันนี้นะมาสอบถามได้นะครับรับจำนวนจำกัดนะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ